Marry Me Wedding Studio ท้ายซอยทองหล่อแทนทุกความทรงจำที่ดีด้วยภาพของคุณ อิตาเลเซียเป๊ปซี่ร้านดอกไม้สยามฟลอริส .com ชุดลาตรีเซอร์เฟส สูตรจากเจนโทบริษัท UWC จำกัดผู้นำเข้าจักรยาน Bianchi Proactive Solution 3 Steps to Clear Skin The American School Bangkok ชุดเครื่องนอนเจสสิก้าคุณค่าเหนือระดับ นะครับสามารถที่ติดตามการเคลื่อนไหวของเหล่าซูเปอร์สตาร์อีก 5 ท่านที่เหลือได้นะครับ รวมไปถึงการเช็คผลคะแนนอย่างละเอียดเลยฮะ เข้าไปดู 2 เว็บไซต์นี้ครับ superstartvshow.com แล้วก็ mthai.com ตั้งแต่ตี 2เป็นต้นไปในค่ำคืนนี้นะครับ ส่วนโจทย์ในสัปดาห์หน้าของเราก็คือ Musical ครับผม
เอาละค่ะก่อนจากกันไปอยากให้ตัวแทนของทีมบัวย่นบ่อย่านฝากอะไรถึงน้องเปรมด้วยค่ะ
ค่ะก็อยากจะฝากบอกทุกๆคนที่อยู่ที่นี่และอยู่ที่อยู่ทางบ้านด้วยนะคะ ถ้าสำหรับในซูเปอร์สตาร์ซีซั่นนี้นะคะ คนที่มีความตั้งใจมากที่สุดและมีความพยายามมากที่สุดนะคะ ก็คงต้องยกให้พี่เปรมนะคะ ขอเสียงปรบมือให้พี่เปรมด้วยค่ะ และยังไงนะคะถึงแม้
อยากให้น้องเปรมฝากอะไรถึงแฟนคลับด้วยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็พี่ๆซูเปอร์สตาร์ทุกคนค่ะ
ครับก็จริงๆแล้วอันดับแรกก็ต้องขอบคุณนะครับ ทุกๆคนที่ในซูเปอร์สตาร์10คนนี้รักทุกคนนะครับ แล้วก็ขอบคุณทางซูเปอร์สตาร์และที่ขาดไม่ได้ก็คุณพ่อคุณแม่แล้วก็พี่ที่มาเชียร์ผมทุกอาทิตย์นะครับ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งคือ อยากจะขอบคุณแฟนคลับทุกๆคนนะครับ มันเป็นไม่มีแรงที่จะสู้ถ้าไม่มีทุกคนนะครับ ขอบคุณจริงๆครับ
ขอบคุณเปรมมาก ๆ ค่ะสำหรับน้องคนเก่งคนนี้นะคะ เราจะคิดถึงน้องเปรมมาก ๆ พบกับรายการซูเปอร์สตาร์ที่สุดแห่งดาวซีซั่น2 Fantasy World ได้ใหม่ในวันเสาร์หน้าทาง Modern Night TV เวลา 3 ทุ่มครึ่ง คืนนี้พวกเราต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
จะอยู่สูงไปเป็นดาวยิ่งใหญ่ อยู่ในทุกสายตา I love to be a superstar คนเฝ้าอิจฉาไขว่คว้ารอเป็นบ้า I love to be a superstar ดาวเป็นหมื่นล้านแต่ฉันต้องเป็นหนึ่ง I love to be a superstar คนเฝ้าอิจฉาไขว่คว้ารอเป็นบ้า I love to be a superstar ดาวเป็นหมื่นล้านแต่ฉันต้องเป็นหนึ่ง Superstar. Yeah.